ดูจากทรงแล้วครับ แผนการของ Microsoft ที่จะทำให้คนเนี่ยย้ายไปใช้ Windows 11 มันกลับทำให้ Apple เนี่ยมียอดขายดีขึ้นซะอย่างนั้นเลย กว่า หนึ่ง เดือนแล้วครับ ที่ Microsoft ยุติการ Support Windows สิบ ไป เราคงคิดใช่ไหมครับว่าคนจะย้ายไปใช้ Windows 11 กัน มันก็อาจจะใช่ส่วนหนึ่งแหละฮะ แต่สิ่งที่ Microsoft ไม่คาดคิดก็คงจะเป็น Mac OS นี่แหละฮะ พอ Windows สิบ ยุติการ Support ปุ๊บ คนก็ย้ายไปใช้ Mac OS กันเยอะเลย เพื่อนๆ ลองดูstat ตรงนี้สิครับ ตั้งแต่เดือนตุลาคมเนี่ย เราได้เห็นส่วนแบ่งการตลาดพุ่งขึ้นแบบชัดเจนเลยฮะ อย่างเดือนก่อนหน้าอยู่ที่ แปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์กลายเป็น สิบสี่จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ส่วนฝั่ง Windows ก็เสียส่วนแบ่งการตลาดไป ร่วงจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไปเป็น หกสิบหกจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ฮะ สาเหตุที่เป็นอย่างเงี้ยคงเป็นเพราะว่า Windows 11 นั้น ถ้าใครจะไปใช้ต้องมีชิป ที พี เอ็ม ซึ่งก็แปลว่าต้องเป็นคอมรุ่นใหม่อยู่พอสมควร คนที่เขาใช้ Windows สิบ อยู่อยากจะอัพไป Windows 11 แบบถูกต้องเนี่ยก็เท่ากับว่าเขาต้องซื้อเครื่องใหม่ไปเลย ทีนี้ฮะไหนๆก็ต้องซื้อเครื่องใหม่แล้วใช่ไหม บางคนก็ย้ายไปใช้ Mac OS เลยเป็นอันจบ แต่ถ้านับแค่ฝั่ง Windows อย่างเดียวเนี่ยอันนี้เราก็ไม่รู้นะครับว่าถือว่าประสบความสำเร็จไหม เพราะยังไงแล้วฮะยอดผู้ใช้ Windows 11 เนี่ยเยอะขึ้นจริง ขยับจาก ห้าสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ไปเป็น ห้าสิบห้าจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ Windows สิบ เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าคนจะเลิกใช้กันทันทีนะครับร่วงจาก สี่สิบสามจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ไปเป็น สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์มันเป็นเหมือนสัญญาณครับว่าคนที่เขาอยากจะใช้เนี่ยเขาก็ใช้กันต่อไปอยู่ดีฮะ